สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้แอดก็มาตามคำสัญญาแล้วเนี่ยสำหรับใครที่รอคลิปแปลคำบรรยายของผู้บรรยายฝรั่งเศส ในแมตช์น้องซี่ทุบเอาชนะลาวลัวปารีสแชมป์เก่าไป 3-0 เซตซึ่งแมตช์นั้นเนี่ยน้องบีมของเราเนี่ยทำ top score โดยทำคะแนนไป 15 คะแนนเนี่ยซึ่งมีเปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จเนี่ยสูงมากๆเลยค่ะสูงถึง 60% เลย การโจมตีมีโอกาส 20 ครั้งเนี่ยทำไป 12 คะแนนนะคิดเป็น 60% ค่ะถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆเลย และก็เป็นคะแนนจากการบล็อกอีก 3 คะแนนค่ะเรียกได้ว่าโดดเด่นมากๆเลยนะคะในแมตช์นี้ ซึ่งน้องบีมของเราก็ได้รับคำชื่นชมจากผู้บรรยายฝรั่งเศสเนี่ยตลอดทั้งเกมเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าแมตช์เนี้ยผู้บรรยายฝรั่งเศสนั้นพูดถึงน้องบีมของเราไว้ไงบ้างค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังนะคะแอดขอคนละ1ไลค์ด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะ ไปค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามาดูช็อตแรกกันเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเสมอกันอยู่ที่ 2 เท่า แล้วจังหวะนี้เนี่ยเขารับบอลแรกไม่ดีเขาตีมานะคะทางน้องซี่ขุดได้อะแล้วก็เป็นน้องบีมของเรานะคะที่ตีระเบิดใส่บล็อกค่ะบอลกระเด็นออกข้างสนามไปทำคะแนนให้ทีมนะคะขึ้นนำ3-2 ค่ะ ซึ่งจังหวะนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่าเกมกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ การรับบอลของเซเปโลวาไม่ดีนะทำให้เธอต้องไปมีส่วนร่วมในเกมรุกช่วยทีมอีกแรง บอลวนกลับมาอีกครั้งตรงไปที่ก๊กรัม ก๊กรัมกระโดดขึ้นสวิงเต็มแรงและได้แต้ม จังหวะนี้ก๊กรัมอ่านบล็อกได้ดีมากกระโดดตีอัดไปบนปลายมือบล็อกด้านบนทำให้บอลแฉลบออกข้าง เป็น block out ที่เฉียบขาดสุดๆ และใช่ค่ะ คนที่โดนก๊กรัมอัดใส่ก็คือมิโลชิกนั่นเอง ด้าน VNVB เริ่มได้โมเมนตัมกลับมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคาราคาซี่ที่เสิร์ฟได้อย่างยอดเยี่ยม ทำแต้มต่อเนื่องจนขึ้นนำ3-2 กลายเป็นว่า VNVB พลิกกลับมานำในช่วงต้นเซตนี้ และในจังหวะต่อไปนะคะโดยจังหวะนี้เนี่ยน้องซีก็ขึ้นนำอยู่ 12-10 ค่ะ แล้วก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่น้องบีมของเรานั้นใช้บล็อกทำคะแนน โดยจังหวะนี้นะคะน้องบีมก็ตีอัดใส่บล็อกกระเด็นออกไปค่ะ ตีแบบไม่กลัวบล็อกเลยนะคะ เจอบล็อกคู่แต่ว่าตีสวนไปทันทีเลยค่ะทุกคน นี่เลยตีแบบไม่ลังเลเลยนะคะด้วยความแรงของลูกและด้วยทิศทางเนี่ยบอลก็ไปโดนใส่บล็อกกลางนะคะ แล้วก็กระเด็นออกไปค่ะ โดยจังหวะนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่า พิมพิชยาก๊กรัม คราวนี้เล่นลูกอัดมือบล็อกได้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่แหละสไตล์ของเธอ สไตล์การตีใส่มือบล็อกเพื่อให้บอลแฉลบออก แน่นอนว่าบางครั้งเธอก็อาจโดนบล็อกจับได้เหมือนกัน แต่เราก็เห็นอยู่บ่อยๆว่า เธอพยายามจะหาบล็อกเอาให้ได้ และตอนนี้ VNVB ขึ้นนำ3แต้มแล้ว เป็นครั้งแรกเลยในเซตนี้ที่ VNVB นำห่างขนาดนี้ ซึ่งช็อตนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยนะคะว่าผู้บรรยายฝรั่งเศสนั้นเขาชื่นชมน้องบีมของเราชัดมากค่ะ เขามองออกเลยนะคะว่าน้องบีมของเรานั้นตั้งใจเล่น block out แบบมีไอเดีย ไม่ได้ตีแรงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นการอ่านมือบล็อกอย่างฉลาด ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นที่เขาเองยังเอ่ยปากชื่นชมเลยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ช็อตต่อไปกันเลย ซึ่งตอนนี้นะคะน้องซี่ขึ้นนำห่างอยู่ 16-12 นำห่าง 4 แต้มเลย ลูกนี้บอลแรกไม่ดีนะคะ และจังหวะนี้น้องบีมของเราก็บล็อกสวยๆค่ะ monster block เลยนะคะ ลูกนี้ทำคะแนนให้น้องซี่นั้นขึ้นนำทิ้งห่าง 5 แต้มเลยค่ะ 17-12 ค่ะ ซึ่งช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่า เกมขยับเดินหน้าไปเรื่อยๆ และเลวาลัวต้องเตรียมตัวรับให้ดี นี่ไง อีกหนึ่งลูกที่รับได้ยากมาก และทันทีหลังจากนั้น monster block ผลงานของพิมพิชยาก๊กรัมย์ และผู้บรรยายอีกท่านหนึ่งก็พูดขึ้นนะว่า ใช่ค่ะ เป็นบล็อกแรกของแมตช์นี้จากบีหลังชาวไทย น้องบีมของเราก็เรียกได้ว่าครบเครื่องเลยนะคะสำหรับแมตช์นี้ นอกจากจะตบทำคะแนนได้อย่างชาญฉลาดแล้วเนี่ย ยังช่วยทีมบล็อกทำคะแนนได้อีกด้วยค่ะ แมตช์นี้ทำไป 3 บล็อกเลยนะ ไปค่ะมาต่อกันที่ช็อตต่อไปกันเลย ซึ่งตอนนี้นะคะน้องซี่ต้องการอีกเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้นค่ะ ก็จะปิดเซตและก็เป็นน้องบีมของเรานะคะบล็อกลูกนี้ ปิดเซตแรกให้กับน้องซี่ขึ้นนำ1-0 เซตค่ะ โดยช็อตนี้ผู้บรรยายพูดว่าวอลวิสขึ้นเสิร์ฟด้วยลูกที่พุ่งและตกฮวบแบบอันตรายมาก และลูกตีที่ยากของโลล่ามิโลสก็ถูกบล็อกของ VNVB ดักได้อย่างยอดเยี่ยมโดยพิมพิชยา ทำให้เป็น VNVB ที่เก็บเซตแรกของศึกบิ๊กแมตช์นี้ไปด้วยสกอร์ 25-18 เป็น VNVB ที่คุมเกมและรับมือได้ตั้งแต่ต้นจนจบ จนคว้าเซตนี้ไปอย่างเด็ดขาด ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นตามที่เราได้อธิบายไปตั้งแต่ก่อนเกมเริ่ม ดังนั้นผลเซตแรกไม่ถือว่าเซอร์ไพรส์เท่าไหร่ ปารีสเองยังดูเข้าจังหวะของเกมไม่ค่อยได้ และประเด็นสำคัญคือต้องดูว่าพวกเธอจะตอบสนองยังไงในเซตที่ 2 ฝั่งน้องซี่ก็รักษาระบบรับเสิร์ฟได้ดีมาก ยกเว้นบางจุดที่มีปัญหาเล็กน้อย ช่วงต้นเซตพวกเธอเจอกับความกดดันอยู่บ้าง แต่ก็เป็นเรื่องปกติของการตั้งหลักในเกมใหญ่แบบนี้ นี่เป็นแมตช์สำคัญของทั้งสองทีม ส่วนปารีสเองวันนี้เจอปัญหาในเกมรับหนักมาก ส่งผลให้เมเยอร์มือเซตต้องวิ่งไปทั่วสนามทำให้จ่ายบอลได้ยาก การส่งบอลที่ดีเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวตบ ก็เลยยิ่งทำให้ลำบาก และเมื่อน้องซี่ตั้งเกมได้ ก็เดินเครื่องยาวจนจบเซต และที่น่าสนใจคือ VNVB เมื่อสัปดาห์ก่อน ก็ชนะมูลุสในเซตแรกแบบขาดลอย 25-18 19 วันนี้ก็คล้ายกัน 25-18 สกอร์แทบจะใกล้เคียงกันเลย และคราวที่แล้วพวกเธอคุมเกมได้ครึ่งเซต 2 ก่อนจะเริ่มแผ่ว และหาทางจบแต้มไม่ได้ ก็ต้องมาดูกันว่าเซตที่ 2 ของวันนี้ จะซ้ำรอยแบบนั้นหรือไม่ มาต่อกันที่เซตที่ 2 กันเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องซี่ขึ้นนำอยู่ 2-1 ค่ะเขาตีมาจังหวะนี้น้องซี่ยังเหนียวนะคะ และก็เป็นน้องบีมของเราค่ะ ตีอัดใส่ลิเบโร่เลยนะคะ จังหวะนี้ได้แต้มค่ะ โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่า จังหวะนี้บล็อกของคู่แข่งตั้งกำแพงรออยู่แล้วนะ แต่พอบอลลอยมาถึงก๊กรัมก็ก้าวขึ้นมาตีเต็มแรงอัดใส่มือของบีเมลจนกระเด็นแตกกระจาย ลอร่ามิโลสพยายามจะพุ่งเก็บต่อ แต่ก็ไปไม่ถึง และแต้มนี้เป็นของพิมพิชยาก๊กรัมหัวเสาชาวไทย ที่กำลังเล่นอย่างมั่นใจจริงๆในตอนนี้ ก๊กรัมในแมตช์นี้ทำได้ดีมาก ทั้งพลังทั้งจังหวะ เรียกได้ว่าคมทุกลูก น่าเสียดายที่บีเมลยืนดักบอลถูกทางแล้ว และบอลก็ลอยสูงกำลังดี แต่ก็ยังไม่พอให้มิโลสช่วยเก็บบอลได้ทัน มาต่อกันที่จังหวะต่อไปกันนะคะ โดยช็อตนี้เนี่ยเป็นช็อตที่น้องบีมตีหนักและคมมากค่ะทุกคนเห็นไหมคะ คือตีฉีกได้หนักเร็วแรงและคมมากๆเลยค่ะ โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่า รับขึ้นมาได้อย่างสวยงามโดยมาเอลิส ก่อนจะส่งต่อให้พิมพิชยาก๊กรัม และพิมพิชยาก็ตอบกลับทันทีด้วยลูกตีฉีกสั้นที่ทั้งคมและแม่นแบบสุดๆ นี่แหละค่ะ ศึกที่แฟนๆรอคอย สองทีมสวนกันไปมาแบบดุเดือด และที่สำคัญไม่มีใครยืนดักลูกในลายนั้นเลยสักคน บูคอฟสกาทำได้แค่ยืนมองลูกตกพื้น แม้จะยืนตำแหน่งดีแล้วก็ตาม แต่ลูกฉีกของพิมพิชยามันคมเกินกว่าที่จะรับได้ทันจริงๆ มาถึงตรงเนี้ย ก็เรียกได้ว่าผู้บรรยายฝรั่งเศสนั้นเขาก็ชื่นชมน้องบีมของเราตลอดทั้งเกมเลยเนาะ ชื่นชมแบบไม่ขาดปากกันเลยทีเดียวค่ะ ไปค่ะมาต่อกันที่ช็อตต่อไปกันเลย โดยช็อตนี้นะคะน้องซี่ตามหลังอยู่ 11-13 ค่ะ และจังหวะนี้เขาตีไม่ตายนะคะลิเบโรยังเหนียวและน้องบีมก็ใช้บล็อกทำคะแนนอีกแล้วค่ะเรียกได้ว่าแมตช์นี้เนี่ยน้องบีมของเราเอาตัวรอดได้เก่งมากๆเลย ใช้บล็อกของเลวาลัวเนี่ยทำแต้มแบบรัวๆค่ะ โดยช็อตนี้นะคะผู้บรรยายพูดว่า นี่คือจังหวะ block out ของทีมเลวาลัวที่ถูกพิมพิชญาก๊กรัมย์เจาะทำคะแนนได้อีกครั้ง ตอนนี้ทั้งสองทีมเหลือแต้มต่างกันแค่แต้มเดียวเท่านั้น จังหวะบล็อกเมื่อกี้ถือว่ามาดีปิดทางได้ดีหมด แต่พิมพิชญาอ่านเกมได้ขาด เร่งสปีดบอลในตอนปลายของสวิง จนทำให้บอลไปโดนมือบล็อกแล้วออกข้าง แล้วผู้บรรยายอีกท่านหนึ่งก็พูดค่ะว่า ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย เหมือนพิมพิชญากลับมาเล่นในสไตล์ถนัดของตัวเอง คือมุ่งเล่นลูกพื้นฐาน ใช้ไหวพริบตีให้โดนมือคู่แข่ง เพื่อทำ block out อย่างชาญฉลาด แม่ก็เรียกว่าผู้บรรยายเนี่ยชื่นชมน้องบีมหนักจริงๆเลยนะคะในการแบบใช้บล็อกทำคะแนนเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยบล็อกของทางปารีสนั้นถือเป็นเป้าในการทำคะแนนของน้องบีมไปแล้วค่ะ <laughs> มาต่อกันที่ช็อตต่อไปกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ช็อตต่อไปกันนะคะ โดยช็อตนี้เนี่ยเป็นช็อตที่ทางด้านน้องซี่นั้นเหนียวมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะน้องบีมของเราเนี่ยค่ะขุดรัวๆนี่หนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะ คือช็อตเนี้ยน้องบีมของเราขุดลูกตบของทางด้านปารีสได้ถึง3ครั้งเลยนะ นี่2ค่ะ2ค่ะ พุ่งลงไปขุดอย่างสวยงามนะคะลูกนี้มาดูครั้งที่3นี่เลยจ้า นี่เลยจ้า นึกว่าลิเบโร่มืออาชีพนะคะ และสุดท้ายนี่เลยค่ะ ได้คะแนนนะคะ โอ้โห ลูกนี้นี่คือแบบ น้องบีมของเราโดนเพื่อนๆนี่คือชมกันใหญ่เลยนะคะ รวมทั้ง โค้ชทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยถึงขั้นแบบปรบมือให้เลย โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่าก๊กรัมย์ป้องกันได้อย่างยอดเยี่ยม การป้องกันของนักกีฬาชาวไทยนี่สุดยอดจริงๆ ทำให้โรบินสันจัดการจบคะแนนได้อย่างสวยงาม จนทั้งสนามนั้นลุกขึ้นปรบมือเลยค่ะ และใช่ค่ะ ก๊กรัมย์เป็นผู้เล่นจุดหลัก ดังนั้นเธอคุ้นเคยกับการป้องกันในตำแหน่งที่1หรือด้านขวาของสนาม แต่ครั้งนี้ตัวเซตอยู่ด้านหลังทำให้ตัวเซตยังอยู่ตำแหน่งที่1เพื่อให้เธอเคลื่อนที่ไปรับบอลได้ง่ายๆ ดังนั้นก๊กรัมย์จึงได้อยู่ในตำแหน่งที่5 ซึ่งเธอแทบไม่เคยได้อยู่เลย แต่เธอก็สามารถออกแรงป้องกันได้อย่างสุดยอด ทำให้น้องซี่กลับมาขึ้นนำในเซตนี้ทันที ก็เรียกได้ว่าลูกนี้เนี่ยน้องบีมของเราก็ทำเอาแบบฮือฮาทั้งสนามกันเลยทีเดียวนะคะลุกขึ้นปรบมือกันทั้งสนาม ขนาดโค้ชทีมคู่แข่งอย่างที่บอกยังปรบมือให้เลยอ่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ และเซตนี้ก็เป็นน้องซี่ของน้องบีมนะคะเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 25-23 ค่ะ คือนำ2-0 เซต มาต่อกันที่เซตที่ 3 กันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องซี่ขึ้นนำอยู่ 1-0 และจังหวะนี้เขาตีมา น้องซี่ยังเหนียวนะคะ และลิเบโร่ก็บรรจง under ให้น้องบีมซัดเต็มข้อเลยค่ะ ลงเส้นแบบเป๊ะๆเลย ซึ่งลูกนี้เนี่ยน้องบีมของเราซัดเต็มข้อเลยนะคะอาจแบบไม่เบามือเลยค่ะ วงสวิงโหดสุดๆ ตีหนักตีคมมากเลยนะคะ ตีแบบไม่สะกิดบล็อกเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเจอบล็อกคู่ก็ตาม โดยจังหวะนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่า โดยจังหวะนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่า และนี่ก็คือการโจมตีของก๊กรัมที่ใส่น้ำหนักเต็มมือ บอลพุ่งเฉียงยาวไปลงบนเส้นแบบคมกริบ เธออ่านบล็อกได้ขาด แล้วตัดสินใจเลือกมุมยากแบบไม่ลังเล คือลูกเนี้ยต้องชื่นชมจริงๆนะคะ น้องบีมตีได้แบบเด็ดขาดมาก ลูกเนี้ยเป็นลูกที่ลิเบโร่ under ให้ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าจังหวะแบบเนี้ยบล็อกเขามาแบบยืนรอ 2 คน 4 มือเลย การที่จะตีผ่านไปได้นั้นคือยากมากๆค่ะ แต่ว่าน้องบีมของเราก็ตัดสินใจตีฉีกเข้าในนะคะ แล้วก็โอ้โห ฉีกได้แบบไม่สะกิดบล็อกเลยค่ะ ตีได้หนักเร็วแรงและคมมากๆค่ะ ชื่นชมเลยลูกนี้แบบเป็นอีกลูกหนึ่งที่สวยมากๆ มาต่อกันที่จังหวะต่อไปกันนะคะ โดยจังหวะนี้เนี่ยก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งนะที่น้องบีมเอาตัวรอดจากบล็อกได้เก่งมากๆเลยค่ะ มาดูกันค่ะทุกคน นี่แหละทุกคนเจอบล็อกแบบคุมตะข่ายไว้เลยนะ 2 คน 4 มือแต่ว่าด้วยเทคนิคการบิดข้อมือด้วย ทิศทางด้วยความแรงของลูกนะคะ ก็เลยทำให้บอลเนี่ยมันไปโดนใส่บล็อกแล้วก็กระเด้งออกข้างสนามไป ซึ่งเป็นการเอาตัวรอดที่ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่า คุณจะเห็นว่าวอลวิสนั้นอยู่ทุกที่จริงๆ เริ่มจากเสิร์ฟ ขยับมารับบอล แล้วก็ยังมาช่วยในจังหวะเซตอีก เพราะตอนนี้ลิเบโร่ไม่ได้อยู่ในสนาม ทำให้ต้องมีคนขึ้นมาทำหน้าที่แทนในจังหวะ transition ซึ่งคือหน้าที่ของตัวกลาง เธออ่านเกมไวมาก ขยับเข้าไปหาบอล ยกบอลขึ้นให้หัวเสาแบบนิ่มๆ และก๊กรัมก็โชว์ความฉลาด ตีอัดมือบล็อกให้บอลกระเด้งออกข้าง ทำแต้มได้อย่างสวยงาม มันไม่ใช่แค่แต้มธรรมดา แต่เป็นภาพสะท้อนของทีมเวิร์กล้วนๆ มาต่อกันที่ช็อตต่อไปกันนะคะ โดยจังหวะนี้เนี่ยน้องบีมขึ้นตีจาก 3 เมตรค่ะ โอ้โห คราวนี้ไม่ได้ตีมุมฉีกนะคะ ตีมุมตรง แต่ว่าความหนักเนี่ยยังเหมือนเดิมค่ะ ซัดเต็มข้อเลย ลูกนี่คือแบบตกลงหน้าของลิเบโร่ฝั่งเขาเลยนะคะ เขาไม่สามารถขุดขึ้นมาเล่นได้ค่ะ โดยช็อตนี้ผู้บรรยายพูดว่าก๊กรัมย์ก็ยังคงเป็นก๊กรัมย์ กระโดดตีจากเส้นหลัง 3 เมตร และเธอก็ตบมุมตรงแบบแม่นยำสุดๆ เธอเป็นหัวเสาที่ตีได้ทั้งมุมกว้างและมุมแคบ ก่อนหน้านี้คินเดอร์มันก็ทำได้ในเซตที่ 2 และตอนนี้ก๊กรัมย์ก็เลือกตีมุมตรงแบบคมกริบเช่นกัน และสุดท้ายในเซตที่ 3 นี้ก็เป็นน้องซี่ของน้องบีมนะคะที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 25-19 ค่ะ และนี่ก็เป็นแปลคำบรรยายของผู้บรรยายฝรั่งเศสที่ได้พูดถึงน้องบีมของเรานะคะในเกมที่น้องซี่ทีมของน้องบีมนั้นทุบเอาชนะทางด้านเลวาลัวปารีสแชมป์เก่าไป 3-0 เซตค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนพอได้ฟังแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างคะใจฟูเหมือนกันไหมคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ